เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Sons of the Forest นะฮะ ตอนนี้
ครับผม
เรากลับมาต่อจากเดิมจากที่เราออกถ้ำใหญ่มาครับ ซึ่งมันมีปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรเต็มไปหมด แต่เควินก็ยังสุขสบายอยู่ถึงแม้ได้จะหูหนวกนี่อะไรเนี่ย โหประดิษฐ์อะไรแต่เช้าเลยโอ้โหเนินเขาด้วยติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหตอนนี้หิวมากเลย
โต๊ะโต๊ะ
ตอนนี้เรามีไอ้นี่ครับหม้อ
เออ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  เฮ้ยเดี๋ยวผมมาสายเอง
โอเคไปตักน้ำมาซะ ตอนนี้เพราะปรับใหม่นะทุกคนเพราะว่ากินน้ำในลำธารไม่ได้แล้ว มันมีเชื้อโรคนะ เราต้องมาต้มก่อน
ครับ
ไปตักน้ำมา
ไม่ได้ไม่ได้กินมั่วไม่ได้
โอเค เดี๋ยวรอกินน้ำต้มสุกครับทุกคนตอนนี้กินไม่ได้แล้วกินแล้วเลือดลด เพราะฉะนั้นเรา
เดี๋ยว
กินข้าวรอแล้วกัน เนื้อโอ้โหเนื้อเน่าแล้วว่ะ เนื้อเน่าแล้วทิ้งไป
กินน้ำอย่างเดียวมันจะไปอะไรได้
มันได้อย่างอื่นด้วยเหรอวะ เดี๋ยวลองดูครับตอนนี้
นี่ไง
คุกกิ้งไปกัน
เดี๋ยวเชฟรังสรรค์เองหน้าที่เชฟ
โอ้โหตอนนี้ปุ่มมันบั๊กว่ะ กด E นี่มันหม้อจะปลิวไว้เนี่ยนี่ครับน้ำเดือดปุดๆเดี๋ยวเรามาวางแผนกันก่อนครับตอนระหว่างว่า
อย่าเพิ่งดิรอมันต้มไอ้นี่ก่อน
น้ำซุปมันจะเดือด วันนี้เราจะ ขึ้นไปทางไหนดีวะเนี่ยอ๋อถ้ำข้างบนนี้ไปแล้วบนหัวเราแต่ตรงกลางนู่นนะยังไม่ได้ไป เฮ้ย ตกใจนก
เอ๊ะกี่โมงแล้วทำไมมันมืดๆโอเค
8 โมงครับ
ฝนจะตกเหรอ
<laughs> ใจเย็น อุ้ย stamina ลดเรื่อยๆเลยตอนนี้หิวน้ำมากเลยเมื่อไหร่เดือดเนี่ย
เออเดือดยากจังวะ
โอเควินก็รอกินเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เควินบอกกูหิวมากเลยนะ รีบต้มให้กูแดก กูหิวจัด
เฮ้ยมันเดือดไฟไม่ร้อนเลยวะ
เออว่ะต้องเพิ่มไฟไหม เพิ่มไฟหน่อยดิเผาเงินเล่น <laughs> เฮ้ยสุกแล้วโอ้โห
เออ
กดกินไงวะมันบั๊ก
กดอีกดอีกครั้ง
อีค้างอ่ะโอเคโอ้โหลงไปซดกับพื้นสดชื่น
โอ้โหเอ้านิดเดียวเองวะ ไปสักโจก
หมดแล้วปะเนี่ยโอ้โห เอาได้อยู่ได้อยู่ปะเนี่ยเอ้ยยังได้อยู่โอ้โหแต่ไม่พอว่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ไปเอา
เอาอีกไหม
น้ำเปล่าไปเอามาดิ <laughs> น้ำเปล่าไม่พอ
ครับ
เฮ้ยแล้วทำไมตัวเราเหมือนนอนไม่พอด้วยเลยวะเก้าอี้เดี๋ยวนะ
ได้ไหมวะ
ครั้งที่แล้วเราประดิษฐ์เก้าอี้ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เก้าอี้ไปไหนหมดรถฟืนตรงนั้นแตกหมดเลย โอเค เก้าอี้เราเสร็จก็ ตอนนี้เราพักผ่อนกันนะ มันขึ้นจริงเหรอวะ กำลังนั่งดู <laughs> ขึ้นไหมไม่ขึ้นว่ะ
ขึ้นแต่มันนาน
ว้าว
แล้วน้ำกูเมื่อไหร่เดือดเอ้ยเดือดแล้วเว้ย
โอ้กูลุกเลย
คนละจกคนละจก
กูลุกเลย ลุกเอาเอ้ยอย่าหัวเข้าไป <laughs> หัวไหม้พอดี
<chuckles> หัวหอก
หัวไหม้พอดีใช่ไหม
เอาเควินไม่กินเหรอ
ไหนขอนั่งอีกหนึ่งจึกอันนี้ถือว่าเป็นที่พักขนาดย่อมเราก่อนครับทุกคน แบบชั่วคราว เดี๋ยวเราค่อยไปมีบ้านใหญ่นะ เฮ้ย เอ้า แล้วเอาตีนเหยียบหม้อโอ้โห ร้อนไหม ยิ้มด้วยเอาเดินชนกูอีก เฮ้ยยักหน้าวะ จะเอาอะไรวะ ไหนวางดิขอนั่งหน่อยเอาว่ะ เอ้ยนั่งชมวิว โอ้โห ทิวทัศน์ โอเคตอนนี้ทุกอย่างครบแล้วไป
อย่างวะ
พร้อมจะไปผจญภัยครั้งต่อไปครับ เราจะมุ่งหน้าสู่ถ้ำข้างบนเราต้องตรงขึ้นไปอีกนะสุดนู่นเลย ไป let's go ในแมปมีอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยมาดูดิมาดูดิเห็นใน GPS ป่ะลองซูมเข้าไปเลยเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านอ่ะ
ขาวๆเหรอ
เออ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยเห็นนะ เหมือน มันเป็นรูปอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนม้าเลยแต่มีชนเผ่า <laughs> มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออแต่กูไม่เห็นวะ
ไปดูไหมเผื่อมีของมันน่าไม่น่าจะทำอะไรเรานะ
เดี๋ยวกูเก็บอาวุธก่อนละกันกันพลาด
เก็บไงวะกด G อ่ะ
เออ
โอเคเก็บแล้ว
แต่เราเข้าบ้านมันมันก็ตีเราได้นะ
นั่นน่ะสิต้องระวังนะอย่าสวนเขาก็พอ
แล้วเราขโมยของมันได้ไหม
11 โมงแล้วเหรอทำไมมืดเร็วเฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้แหละ
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะไปเก็บดิ
เฮ้ย เฮ้ยรถเหรอ
มอไซค์เหรอ
เฮ้ยว้าว
มอไซค์อ่ะ
เฮ้ยดิว
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไงอ่ะอ๋อเฮ้ย เฮ้ยโคตรจับ เฮ้ยเอาว่ะเราไม่ต้องเดินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ากูไปชนมันอ่ะ
โอ้โห มันชนหรือมันต่อยเรา
กูไปชนมันอ่ะ
อุ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเอ้า
นิวกูจะตาย เฮ้ย
เอ้าชิบหายแล้ว
<laughs> เราไปชนมันเอ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราหยิบของเราหนีเลย
เออหยิบแล้ววิ่งหนีเลยขโมย <laughs> ขอแล้วนะ อะไรไม่รู้แหละ
ไปแล้วอุ้ยตายว่ะ
ไอ้เครื่อง อ้าวตายแล้วเหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้ยัง
ไอ้เครื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรวะขี่ต่อดิ ขี่เลย <laughs> โอ้ดู
โอ
โหโคตรเร็ว้ว่ะขี่หนีขี่ชนกวางแม่งเลยไม่ได้
เฮ้ยมันขี่ยากจังวะ
เฮ้ยเอาว่าอุ้ยอันนี้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงความฝันที่เราจะขี่รถเป็นจริงแล้ว
อ๋อถึงว่ามันไม่อัปเดตสักที มีนี่นี่เองโหนี่ครับ
ว้าว
ดูที่ขาโคตรเท่
เฮ้ยแล้วมันมีแบตปะเนี่ย
มีแน่เลยแล้วลงไงอ่ะ กด V อ่ะ
โอ้ยล้มนี่ไงได้ลงแล้ว
ลงไงอ่ะ
ล้มเลย
ต้องล้มเร็วอ่ะ
<chuckles>
อ๋อล้มเออวะแล้วเก็บยังไงเนี่ยขั้นแรก
เก็บไม่ได้ต้องหิ้วไป
ถ้ำอยู่ข้างหน้าไป ขับไป <laughs> ขับไปแล้วก็ไปหาทางลง ไปครับ ขับต่ออุ้ย อีกนิดนึงจะถึงแล้ว แต่ว่าต้องอ้อมว่ะ เอาขับยากหน่อย ขับยากนิด
ลงยังไงวะ
นั่นน่ะดิ
เอาเองขึ้นเขาเหรอ
กูอ้อมมาโอ๊ยเอ้า แม่งเอ้ย กูล้มหัวทิ่มเลย
มันก็สะดวกดีนะ
สะดวกดีวิ่งเร็วนะ เร็วมาก ประหยัดเวลาได้เยอะ แต่ว่านะขับยากที่บ้าน
ต้นไม้มันเยอะ
ต้นไม้เยอะเออ
โอ๊ย
อ๋อตรงนี้เคยมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนิว
ฮะ กดไง กดไง <laughs> มันต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
เนี่ยอ๋อดับเบิลเอ้ยกระโดดสองที
อ๋อโหหา
อ่า
ตั้งนานแม่งเอ้ย
<giggles> แล้วก็ไม่สอนกูด้วยนะ
<laughs> ไม่สอนกูด้วย
เฮ้ยแล้วมันมีแบตเตอรี่ด้วยวะนิว แต่ว่ามันมีหมดด้วยนะนิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยชาร์จเอา มันน่าจะชาร์จได้ เอ้า
อ้าว
โอ้โห
<laughs>
ไหนรถกูวะ
มึงไม่ดูทางวะ
แม่งโอ้โหมันแอบเหมือนมันแอบทำทางให้เราอยู่ปะเนี่ย
<chuckles> เออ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 
เนี่ย พี่แต่ขับยากนะเนี่ยเอาจริง
ไหนจะไปถ้ำไหนกูนำไปก่อนได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ดูท่าแล้วมึงน่าจะอีกยาวไกลเลย
ทำไมมึงขับเซียนจังวะ
เซียนผมเซียนอยู่แล้ว
โอ้ดูดิ โอ้มันแรงเกิน เดี๋ยว
ไปถ้ำไหนไปถ้ำไหนไปถ้ำไหน
นี่ไงข้างบนเนี่ย
หิมะนะไปแล้วดิ
ยัง
อ๋อยังเหรอมันไม่มีอะไรนะถ้ำเชิงหิมะ
ทำ ไปเอาของไง เผื่อมีอะไรอัปเดตเราต้องไปสำรวจ โอ้ยทางเริ่มโล่งแล้วว่ะบนเขาเนี่ย เริ่มสะดวกแล้ว เริ่มไม่มีต้นไม้ใหญ่อุ้ยแจ๋วอ่ะ เหมือนขับรถวิบากเลย สะดวกมาก ไหนดูดิมีอะไรวะ
เฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะมันขึ้นไม่ไหวอ่ะ
กระโดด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 เอา มันมีช่วงหนึ่งกูกระโดดเลย ไหนกูสำรวจหน่อยดิมีอะไรเปล่า ถึงแล้วเหรออุ้ยมันเป็นน้ำตกลงไปนี่หว่ามึงลงไปยังไงวะเนี่ย
เอาละ
โดดลงไปเลยเหรอ
แล้วเอารถเข้าไปไหมเนี่ยจอดไว้ข้างหน้าจะหายไปเนี่ย
เออ แม่งมีโอ้โหไอ้พวกนี้มันจะ
เฮ้ย
ขับมาเอ้ยมันจะลุกขึ้นมาขโมยกูพวกกูไปเนี่ย เฮ้ย
ฝากไว้หน่อยนะ
ไอ้พวกนี้คนใหม่นี่หว่า
อืมนักบวช
สับได้ปะ สับเอาไปกิน
เฮ้ยนิวกูว่ามันหายไปเนี่ย
ไม่หาย
เออไปไป ดูนะ
เออชัวร์ ถ้าหายเดี๋ยวไปเอาใหม่ ไม่เป็นไร ถ้ำนี้เหรอมีอะไรวะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับมีอะไรเอ่ย
ขอยาก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ำนี้คุ้นๆโลกไอ้นี่ปะชูชีพปะไอ้ที่ดำน้ำปะ
นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ถ้ำฉลาม เอาว่า เดี๋ยวเราได้กิน
เฮ้ยนิวเก็บถังด้วย
เนื้อฉลามแล้วครับ
เดี๋ยวฉลามมันจะกินกูเนี่ยเลือดกูไม่มี
อ้าว ใช่เหรอ นี่กล่องเสบียงเต็มเลยโอ้โหโอ้โหมีแต่เชือก กูเหลือจะเชื่อ กูเหลือจะเชื่อเลยมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้น้ำ
เอ้ามึงลงไปแล้วเหรอ เดี๋ยวลง
เดี๋ยวแล้วเราไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวถ้ำนี้มันมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอนิวมันต้องมีนี่ปะ
เดี๋ยวนะ ม
มันต้องมีชุดดำน้ำก่อนไหม
ันสุดแค่นี้เหรอวะ
เออถ้ำนี้มันมาไม่ได้มันต้องมีชุดดำน้ำก่อน
ชุดว่ายน้ำเราต้องไปเอาที่ไหนวะ
เฮ้ยมันเด้งจริงด้วย
อันนี้มันไม่มีไฟฉายเว้ยแสดงว่าแม่ง ไฟบังคับให้
เออแล้วมันไม่ให้ปา
เรามี
flare ด้วย
โอเค จำไว้นะถ้าจำได้ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปเอาชุดว่ายน้ำก่อนครับ
อืมจำได้จำได้อยู่ ชุดว่ายน้ำมันอยู่ข้างบน
เห็นว่าเหมือน
ถ้ำหลังๆเนี่ยเรามาไม่ค่อยได้
ว่าเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนไปนะมึงว่าไหมถ้ำเนี้ย ถ้ากูจำไม่ผิดไอ้ถ้ำเนี้ยมันไม่มีอะไรนะ
อืม
มีแค่ไอเทม ทำไมให้มาดำน้ำตรงนี้แล้ววะโอเคเดี๋ยวไปจุดต่อไป ไปกลับไปลงเขาก็ได้หรือว่าจะไปข้างหลังก่อนวะเฮ้ยข้างหลังดีกว่าเว้ยจะได้เคลียร์ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเนี่ยที่หันหน้าไป
ตรงไหน โอเค
ไหนๆเราก็มีไอ้นี่แหละจักรยานไฟฟ้า
เออมันคงไม่ยากเหมือนสมัยก่อนแล้ว
โอ้โห
แป๊บเดียวถึง
โอ้โหแทบจะบิน มาครับแต่เรามาท้าทายเอ้านั่นไง พูดไม่ขาดคำ รถกูอยู่ไหนโอเคต้นไม้พอหลบได้นะแต่หินนี่เรียบร้อยเลย กูคว่ำ กูถึงก็คว่ำ โอเคกำลังไป
เดี๋ยวสำรวจก่อนเลย
โอ้โหชิบหาย จะถึงไหมเนี่ยมึงลงเนินเซียนยังวะนั่นไงกู <laughs> ล้มรอบที่100แล้ว พระเจ้า
เพราะถ้ำนี้ไม่มีอะไร
ใช่เหรอมีของปะ ขอไปดูหน่อย
แล้วก็เหมือนจะดำน้ำได้ด้วยถ้ำเนี้ยเฮ้ย
ใช่อ่ะเปลี่ยนเป็นดำน้ำหมดเลยวะเนี่ย
เออ มันดำลงไปได้ไหมวะไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ามีชุดอาจจะดำลงไปได้ มั้งนะ
ไหนเอ่ยขอดูหน่อยสิถ้ำนี้ มีอะไรบ้าง
มีผ้ากับเชือกแล้วก็ เกมออฟทอน
มานั่งตายอะไรในนี้คนเดียวเดี๋ยวเฮ้ยเออว่ะ ตรงนี้เหมือนไปต่อได้เลย
ใช่ปะมันเป็นรูอะ
ใช่เห็นดำๆเข้าไปข้างใน ว่าขับตอนคืนไม่ค่อยดีเลย เสี่ยงต่อการเครื่องหายมาก
ไม่เป็นไรไม่หายหรอก
ขับขี่อย่างปลอดภัยตอนกลางคืนอุ้ยขับลงเขาดีอยู่เลยอ้าว
โอ้ย
ไม่ดีละ โหมืดมาก
ไหนปากถ้ำวะอ๋อนี่ไง
โหต้องค่อยๆไป มืดมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยถ้ำนี้ยังไอ้นิวโธ่เฮ้ย
เข้าแล้ว
เออเข้าแล้วอ่ะ
ไอ้ที่ตัวใหญ่ๆไง ตัวไอ้ไม่ใช่ที่มอนมันเยอะ
เดี๋ยวลงก่อน น่าจะมียาให้กูเก็บ
ๆมีแต่เราเข้าถ้ำอีกทีก็ได้แล้วเนี่ย เอาจริง เพราะว่าของมันน่าจะรีเลย แต่มอนไม่น่ารีเนาะลองเข้าไปดูใหม่ไปเลย วิตรงนี้มีกล่องนึง เผื่อมียา โอ้หลอดไฟ กูว่าเราต้อง แคมป์ตรงนี้ไว้แล้วว่ะ มันดึกแล้วอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่
อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวจุดไฟไว้ โอเค จุดไฟไว้แล้ว โอ้ย Molotov รถ กูจะโดนไฟแล้วระเบิดไปเนี่ย
ครบ
เรียบร้อย save เลย
นอนปะ
เดี๋ยวเข้าถ้ำก่อนก็ได้มา มันกี่โมงวะตอนนี้ต้องดูกัน เพิ่งจะโอ้โหเพิ่งจะทุ่มเองใกล้จะทุ่ม มาเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บของในถ้ำกันเลย โอเคเข้ามาแล้วครับ ไหนดูซิ item เนี่ย item รีใหม่หมดเลย เฮ้ยกินข้าวก่อน ข้าวฟรี แกะกินเลย อาหารแมว
ไม่มียาให้เลยเหรอ
ไม่มีมั้ง
ได้ยาแล้วโว้ยอุ้ยได้ยาสี่กระป๋องอะนิว
ใช่เหรอ แต่มาแบ่งมั้งดิ
รวยเลยอะ
เอ๊ะ ตรงนี้ เดี๋ยว
อะไร
ตรงนี้คือยังไงวะ
เฮ้ย มันไม่มีนะ
อะ เออ ถ้าลงไปกูตายไหมอะ
ก็
เดี๋ยว ไม่อยากลองเลยวะ
ลองไหม เฮ้ย
เอ้ามึงไปไหนแล้วเนี่ย
กูหล่น
เอ้า แล้วเป็นไง เป็นไงบ้าง
ขึ้นยังไงอะ
ตายป่ะ
ไม่ตายแต่ขึ้นยังไงวะ
ไหนเดี๋ยวสิ โอ้โห ยังไม่สุดอีกเลย ผมเป็นน้ำ แล้วกูเลือดกูหายไปครึ่งนึง ไหนอะ ทางไปต่อ มีไหม
มันมืดมากเลยว่ะ
มันต้องมีชุดดำน้ำว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะนิวสุดแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เฮ้ยไม่สุดว่ะ
ทางออกอีกทางเหรอ
เออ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 เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัวเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อุ๊ยทางนี้ไม่เคยมาเอ้ย ไม่เอา <laughs> ไม่เอาแล้วมึงจะขึ้นไปยังไงอะเพื่อนเอ้ย
แล้วมันลึกเลยนี่ขึ้นเถอะ
เอ้ย อันนี้สลิงเหรอ
ไปแล้วไม่ไหวแล้วไอ้นิว
สลิงได้เว้ย
คนน่ากลัวเลยมึงลองไปดิ
ไม่ไปอะรอมีชุดว่ายน้ำก่อนเลย
แม่งอย่างมืดอย่างแคบเลยอุ๊ยอะไรอ่ะ
แล้วตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย อุ้ย ที่ไหนอีกวะเนี่ย
กินยาก่อนเลยกู
เดี๋ยวมันเหมือนที่นั่นเลยว่ะ ตอนใกล้ๆจบเกมอ่ะ กูได้ยามาสอง
เออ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 
กระปุกเองว่ะทำไมมึงได้4วะ
เก็บมาไม่ครบเปล่าปีนขึ้นไปได้อีกว่ะ
ไหน
มาโผล่ถ้ำเดิม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อ๋อมันมีทางเชือกไต่ลงนี่ไงกูลงมาแล้ว
มีทางที่ไปได้ก็ตะกี้ก็คือ ทางที่ว่ายน้ำ
ใช่ก็คือถ้ามึงโดดลงไปอ่ะ
โอเคนั้นจำไว้ อุ้ยมีที่ให้เราดำน้ำเยอะมากเลย
ไปเว้ย
ไปกลับ เฮ้ยมันเปิดการผจญภัยเพิ่มว่ะ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่โคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้กูไม่ไหวจริงอ่ะมันแคบลงเรื่อยๆเลยอ่ะ
อ๋อ
มันก็มืดมาก
ยาอยู่ตรงนี้เวนโอเคได้ยาเพิ่มก็คุ้มแล้วตอนนี้
กูซดน้ำก่อนเลยกัน
มันซดได้ไงวะทำไมกูไอ้นี่ไม่ได้
งั้นอ่ะกูวาง อ่ะ <laughs> เตะ
เอ้าเททิ้งซะงั้นโอ้โห กูหิวแทบตายมึงเททิ้ง โอเคเดี๋ยวออกข้างนอกเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรมันต้มแป๊บเดียวนี่
ไม่เป็นไรออกมาข้างนอกดีกว่า มา
นอนเถอะนอนเถอะ
นอนเลยก็ได้
มึงกิน energy drink ไปก่อนแล้วกัน
นอนเลยก็ได้เดี๋ยวเพื่อกินตอนเช้าแอ่งน้ำใกล้ๆอ๋อ
โอเคครับ
เรียบร้อย เฮ้ย
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้
ไอ้กวาง ควับ ควับโอ้โหแม่งไอ้อดแดก เดี๋ยวเชฟ ช่วยปรุง น้ำซุปสูตรพิเศษให้กินหน่อยนะครับ สูตรเนื้อ <laughs> เนื้อที่เรารู้กันอยู่
โอเค
บำรุงร่างกาย
มันจะไม่เสียใช่ไหมเนี่ย
ไม่เสีย เอาแบบเป็นขาเป็นแข้งเลย
ไม่มีหัวดิเองเอามาไหมปะ
ไม่มีว่ะ ชิบหายแล้วไม่เป็นไรมั้ง หรือมันไม่ครบสูตร เฮ้ยสุกแล้ว
ไม่ได้มันต้องครบสูตร
โอเคได้เวลากินน้ำ โอ้น้ำอย่างร้อน ต้องเป่าก่อนฟูฟูฟู เต็มเหลืออาหารแล้วครับน้ำที่เหลือนี่เรา ใส่วัตถุดิบได้เลยปะเนี่ย
ไม่ได้เราไปตักก่อนสิ รังสรรค์เมนูอะไรดี
เอาที่มันบำรุงร่างกายครับ มีไหม
โอ้ไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ต้องจับปลาต้องจับปลาไหมล่ะ
ให้เควินไปเอามาดิสูตรอาหารตอนนี้ทำได้แค่นี้ว่ะโอเคเอาแค่เนื้อก่อนก็ได้อะ อ่ะปรุงอาหารให้คุณผู้ชมดู มาเรารังสรรค์เมนูแล้ว ซุปเนื้อ
พูดนะครับผม
ซุปเนื้อจัดไป
มาทำซุปเนื้อไปก่อนเลย
เออเพราะตอนนี้
เดี๋ยวผมรังสรรค์ซุปปลาให้
หิวมาก
เพิ่มกำลังวังชา
ว้าสุกแล้วขอกินก่อนนะ ซุปเนื้อ
ขอด้วยขอด้วย
ซุปเนื้อ โอ้โหพลังได้ไม่ค่อยเยอะเลยวะต่อไปเชฟทำอะไรต่อครับเนี่ย
ผมจะรังสรรค์เมนู ซุปทะเลซีฟู้ด
โอเคทะเลเดือด รอกินเลยครับต้มยำอุ้ยโซลาร์เซลล์เหรอ มี
ใครเอาหม้อไปวะ
มีตะภาพด้วย นี่ไงตะภาพอ้าว
เฮ้ยใครเอาหม้อไปวะ
หม้อไม่รู้อ่ะมึงหยิบไปไม่ใช่เหรอ
หม้อหาย
หายได้ไง อ๋อนี่ไง <laughs> อยู่ตรงกูติดมือกูมาได้ไงมึงยกไปไม่ใช่เหรอ
เอ้า เออ งงเลย
เอ้ยหรือว่ามัน drop ซ้ำวะ ไอ้เป้โอ้ยเจอตะภาพด้วยอ่ะมึงมาเอาเนื้อมาเลย
แล้ว
อ้าวติด อ่ะ บักว่ะ ไหนดูสิ
สภาพมันจะอยู่ตรงนั้นได้ไง
นี่ไง ตะภาพหรือเต่าวะ เต่าเหรอ ได้เนื้อเต่าอ่ะ <laughs> กินเนื้อเต่าแทนละ อันนี้คือสัตว์ประเภทใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามานี่หว่า สุดยอด มีเต่าเพิ่มมาแล้ว โอ้แต่สระน้ำนี่เป็นไอ้นี่นะเนี่ย สระที่ดีเฮ้ย
เดี๋ยวกูกดผิดอ่ะ
อะไรอะ
กูไปกดต้มแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ใส่วัตถุดิบเลย
อ้าว คว่ำหม้อเลย
อ่ะเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วค่อยใส่ก็ได้มั้ง
คว่ำหม้อเททิ้ง
นี่อะไร
ไอ้ตรงนี้
เออ ความหม้อได้จริงๆด้วย
เอ๋แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์หล่นนี่หว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว แต่ก่อนมันมีซากฮอนะ ก็น่าจะเอาออก
มาเดี๋ยวได้กินซุป
ไหน
ทะเลกันละ
รอกินซุปของเชฟอยู่เนี่ย เอ้าหม้อหาย
อ่ะ
โอเคเห็นเนื้อปลาอ่ะ ปลาเน้นๆ
เพิ่มกำลังวังชา
เนื้อเน้นๆเอ๊ะ
อุ้ยเพิ่มเลือดอย่างเยอะอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยกินอาหารเพิ่มเลือด กินทั้งหมด อุตส่าห์จะทำโต๊ะซะหน่อย อ่ะเดี๋ยว
นี่มันเก้าอี้
เออนั่นแหละ ทำไมมันไม่ให้กูลงวะอ๋อต้องผ่าก่อนโอเค โอ้โหแบก <laughs> แบก
<chuckles>
ถือแบกซุงทำงานได้ด้วย
<chuckles>
ไหนไหนอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิขอดูแบตหน่อย หันมาดิ หันมาหน่อยหันมาหน่อย แบตเอ้ยทำไมมันเต็มเปี่ยมเหมือนกันวะมันชาร์จ
มันก็เต็มตลอดอะ
พลังงานไฟฟ้าเหรอมึงเห็นของกูไหม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เออเห็นเต็มอยู่
เฮ้ยเต็มได้ไงวะ แปลกใจแล้วเนี่ย โอเคครับก็สำหรับ part นี้นะทุกคนเราก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ก่อน เราสำรวจถ้ำกันไปก็ เยอะนะตั้งแต่เราได้ไอ้เครื่องนี้มาเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
เครื่องอะไรไม่รู้อะ
เอามาขายดิ
อ้าวหันหลังว่ะ
เอามาใกล้ๆดิให้ผู้ชมได้เห็นนี่ครับเครื่องนี้สามารถวิ่งได้เร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ถ้าในเกมก็หลายเป็นร้อยอะ
มันเร็วมากเลยนะทุกคนที่เราได้เข้าถ้ำไวขนาดนี้ โอเค part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับก็ฝากทุกคนติดตามมาด้วยนะเอ้า แต่ไม่กันมันไม่กันไฟเลย
<chuckles> วิ่งลุยไฟ
โอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้เราขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ